ครับในหัวข้อนี้ครับจะเป็นหัวข้อเรื่อง การเปลี่ยนรูปทรงของภาพเคลื่อนไหวนะครับ จากภาพเป็นตัวอักษรนะครับ เรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นการเปลี่ยนรูปทรงจาก ของรูปภาพนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ ครับผม ผมจะลองรันดูนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยน จากรูปภาพเป็นตัวอักษรนะครับ เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ จากในหัวข้อนี้นะครับ ผมได้เตรียม ไฟล์รูปภาพไปแล้วนะครับผม ซึ่งไฟล์รูปภาพผมเก็บไว้ที่ Library นะครับ การเปิด Panel Library นะครับ สามารถกดได้ ด้วยคีย์ลัด โดยใช้นะครับ คอนโทรล L หรือว่ากด เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับผม ในเฟรมที่หนึ่งนะครับ เรา ลากภาพไปเลยนะครับ ให้สังเกตอันหนึ่งนะครับผม ที่ property ของรูปภาพนี้เป็นลักษณะของ ของ bitmap นะครับ ในการที่เราจะเปลี่ยนจาก รูปภาพเป็นตัวอักษรเนี่ย เราต้องทำการ break apart นะครับ ให้รูปภาพ กลายเป็น shape นะครับผม จากตัวอย่างนี้ property ของภาพนะครับ เป็นลักษณะของ shape เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาที่เฟรมที่ ห้าสิบ นะครับ คลิกขวานะครับ insert blank keyframe นะครับ ต่อมา ใส่ text นะครับ ข้อความที่เราต้องการ เปลี่ยนจากรูปภาพให้กลายเป็น text นะครับ ในที่นี้ผมใส่คำว่า Macromedia นะครับ Macromedia Flash นะครับ Macromedia Macromedia Flash นะครับ ผมให้สังเกตที่ property ของ text ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของ static text นะครับ ให้ทำการ break apart นะครับ ไปที่ modify เลือก break apart ทำการ break apart อีกครั้งหนึ่งนะครับ property ของ text นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ shape เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการใส่ motion นะครับ เลือก motion เป็น shape นะครับ ทำการทดสอบนะครับ enter ครับ ทำการทดสอบดูนะครับ อันนี้เป็นการ เปลี่ยนจาก รูปภาพเป็น ตัวอักษรนะครับ ครับผม